ในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับเมียนมาตอนนี้ก็เห็นผลชัดเจนนะฮะส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือชายแดนที่ติดกับ ประเทศกัมพูชานะครับเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็ลงพื้นที่ไปนะฮะเพื่อที่จะคุมเข้มเรื่องของมาตรการต่างๆในการป้องกันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับปรากฏว่าฝ่ายความมั่นคงไปสำรวจตามจุดผ่านแดนต่างๆช่องทางธรรมชาติเนี่ยนะฮะมีประเภทที่เป็นรั้วลวดหนามที่เราวางเอาไว้ป้องกันเนี่ยนะฮะถูกตัดเป็นสิบจุดเลยครับโดยพลตรีสมภพภาระเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีก็ลงพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงที่สุรินทร์นะครับไปตรวจสอบมาตรการสกัดกั้นขบวนการคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งฐานปฏิบัติการก็อยู่ฝั่งตรงข้ามโดยฝ่ายไทยเนี่ยเพิ่มความเข้มงวดคือลาดตระเวนถี่ขึ้นตรวจสอบเส้นทางธรรมชาติร่วมมือกับสำนักงานกสทช.ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตบริเวณแนวชายแดนนะครับจากการลาดตระเวนของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยปรากฏว่ายังมีการถูกลักลอบตัดลวดหนามของขบวนการกลุ่มสีเทานะครับคือเป็นช่องทางธรรมชาติเนี่ยแหละฮะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไปวางรั้วลวดหนามเอาไว้เพราะป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเข้าออกกันเนี่ยนะฮะ ก็ไปตัดรั้วลวดหนามแล้วที่เจอแบบเนี้ยกว่าสิบจุดเลยนะครับและได้มีการควบคุมการนำสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์เข้าออกผ่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมช่องสงำและช่องสายตระกูนะครับโดยขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรและเจ้าหน้าที่ตม.ในพื้นที่กำชับเรื่องการเช็คกล้องวงจรปิดให้ใช้การได้ในช่วงที่มีการปรับปรุงพื้นที่ด่านถาวรช่องจอมที่กาบเชิงสุรินทร์ด้วยครับ แล้วก็ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะเมื่อช่วงต้นสัปดาห์เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถช่วยเหลือชาวจีนได้หนึ่งคนคนเนี่ย ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์จับตัวมาบังคับทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์นะฮะก่อนที่จะหลบหนีมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจสุรินทร์แล้วก็ขยายผลนำไปสู่การบุกค้นแหล่งกบดานของขบวนการปลอมพาสปอร์ตคือคนนี้เป็นคนจีนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะถูกนำตัวไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ระหว่างที่จะนำตัวเนี่ยคือเขาไปกบดานอยู่ในตัวเมืองสุรินทร์ก่อนนะฮะเพื่อรอทำพาสปอร์ตปลอม แล้วก็ชายจีนคนเนี้ยเขาหลบหนีออกมาระหว่างที่เดินทางโดยรถยนต์นะครับแล้วก็มีการประสานตำรวจให้เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปทลายเป็นตึกแถวนะฮะที่ข้างในเจอหลักฐานเยอะเลยเกี่ยวกับพวกทำพาสปอร์ตปลอมเนี่ยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมากองกำลังสุรนารีช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกหลอกข้ามแดนมาแล้วทั้งหมดสามสิบเจ็ดราย ในจำนวนนี้เป็นชาวไทยสามสิบห้ารายและต่างชาติสองรายครับ